สวัสดีครับก็มาติดตาม
ค่ะ
Apple Life Daily นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่คนไทยค่อนข้างจะมีข่าวดีนะครับ ในเรื่องหลาย ๆ เรื่อง เอาเรื่องแรกเลย อย่าไปเรื่องซีเรียส ตอนนี้ก็ สอง เหรียญโอลิมปิกได้มาละ หนึ่งเหรียญทอง แล้วเมื่อสักครู่นี้เป็นเหรียญทองยกน้ำหนักนะครับ อ่า เหรียญทองแดงยกน้ำหนักชายนะครับ ปกติทองยกน้ำหนักชายไทยไม่ค่อยได้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องกีฬานะครับ เป็นข่าวดีมาแล้ว แล้วก็ผลการลงประชามติวันนี้ทิศทางออกมาทุกคนทราบอยู่แล้ว ก็คือรับทั้งร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็รับทั้งคำถามพ่วง ก็เสียงออกมาค่อนก็ค่อนข้างจะขาดแล้วก็ชัดเจนนะครับ เสียงออกมาขนาดนี้เนี่ยมันก็คงไม่มีคำถามต่อว่าเสถียรภาพทางการเมืองจะเป็นไง เพราะมันมั่นคงอยู่แล้ว เสียงประชาชนออกมาขนาดนี้ก็ต้องยอมรับทิศทาง โรดแมพก็ไปเลือกตั้งนะครับ อย่างช้าอย่างเร็วก็คือปลายปลายปี สองพันหกสิบ หรืออย่างช้ายังไงก็เป็นต้นปี หกสิบเอ็ด เต็มที่นะครับ งั้นปัจจัยเรื่องการเมืองในช่วงนี้ของเราก็ถือว่าตัดทิ้งไปได้เลย เพราะงั้นทุกอย่างก็เดินหน้าไปตามโรดแมพนะครับ เดี๋ยวเราก็มาขยายความกันต่อนะครับ ในส่วนของทิศทางตลาดต่างประเทศก็ต้องถือว่ายังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน หุ้นยุโรปก็ยังบวกจากปัจจัยที่ทาง คิว อี ทางอังกฤษนะครับ ก็ลดอัตราดอกเบี้ยลงทำ คิว อี นะครับ แล้วก็ต้องมาดูว่าเดือนหน้าเนี่ยที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็น อี ซี บี บี โอ เจ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ว่าจะมีการเพิ่มการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาด้วยหรือเปล่า เพราะว่าทางถึง อี ซี บี เนี่ยตัวเลขมันเริ่มอ่อนแรงลง ไม่ไม่แรงเท่าอังกฤษ แต่ว่าทิศทางเนี่ยมันก็ยังฟื้นตัวได้ไม่ดีนักว่าก็ต้องดูว่าเขาจะมีมาตรการในแง่มาตรการอื่นยกเว้นมาตรการทางด้านการเงินออกมาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ส่วนหุ้นทางสหรัฐของสหรัฐอเมริกาก็ตอบรับข่าวบวกในเรื่องของตลาดแรงงาน ซึ่งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรออกมาก็ดีกว่าคาด คาดไว้แสนแปดออกมา สองแสนห้า กว่านะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนว่าภาคตลาดแรงงานสหรัฐเนี่ยมันฟื้นตัวดี ก็มีคำถามกันว่าตลาดและตลาดอเมริกาฟื้นตัวดีขนาดนี้เขาจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไหม ความเสี่ยงมี แต่ว่าว่าในระยะสั้นเนี่ยถ้าประเมินว่าทางยุโรปก็ยังไม่รู้ว่าจะชะลอตัวจากประเด็น Brexit มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทางญี่ปุ่นเองมันก็ซึมแล้วก็ไม่ค่อยฟื้นอย่างนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปี เพราะฉะนั้นอัตราเร่งที่อเมริกาจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับตลาดเงินตลาดทุนโลกในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยผมว่ามันก็ยังคงไม่มีเยอะ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาอาจจะต้องรอจนถึงหลังเลือกตั้งเขาในเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ดูทิศทางอีกทีว่าภาพรวมเศรษฐกิจโลกเป็นไง เพราะฉะนั้นในช่วงสั้นเนี่ยถ้ามองจริงๆเนี่ยถ้าผมเปรียบเหมือนกับขับรถนะฮะเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยถ้าเป็นถนนก็ผมว่ามันเป็นถนนทางเรียบ เส้นทางขรุขระเนี่ยมันไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นประเด็นบวกแล้วต่างๆเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นเอื้อกับตลาดทุนไทยอยู่ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ ส่วนเช้านี้ในส่วนของตลาดหุ้นจีนก็ตามตัวเลขการส่งออกจีนนะครับ เดือนกรกฎาคมเบื้องต้นทาง Bloomberg Consensus ก็คาดว่าน่าจะชะลอตัวตัวเลขอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของเราเป็นไงบ้างครับ
สำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปิดขึ้นไป สิบ จุดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย แถว หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ระดับการซื้อขายก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท เราประเมินว่าแนวโน้มดัชนีวันนี้นะคะ จากปัจจัยบวกที่พี่เอกได้บอกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับร่างประชามติ แล้วก็ทางด้านของทางด้านอเมริกาที่ตัวเลขเศรษฐกิจดีเนี่ย คาดว่าดัชนีน่าจะแกว่งตัวขึ้นต่อนะคะ โดยแล้วก็แนะนำวันนี้นะคะ ก็แนะนำเก็งกำไรขึ้นไป โดยวางแนวรับไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า จุด ก็แนวต้านก็ขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดนะคะ ก็ระยะประมาณ ยี่สิบ จุดนะคะ ส่วน sector นะคะ อัปเดตก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนีก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นจากหุ้นขนาดใหญ่แล้วล่ะ หุ้น Big Cap ก็นำตลาดขึ้นมานะคะ ในกลุ่มของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ในขณะที่เช้านี้เนี่ย เงินบาทถึงแม้ว่าจะมีการอ่อนค่าลงในช่วงปลายสัปดาห์ เนื่องจากว่าทางด้าน ยู เอส ดี นะคะ ยู เอส ดอลลาร์มันมีการแข็งค่าขึ้นจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ดีขึ้น แต่ยังไงก็ตามเช้านี้เนี่ย เงินบาทเริ่มกลับแข็งค่า ก็ยังแสดงแนวโน้มของ fund flow ที่น่าจะยังไหลเข้าประเทศเราอยู่นะคะ เมื่อเราเปรียบเทียบ currency ของเรากับต่างประเทศหลายๆประเทศเกือบทั่วโลกนะคะ ก็ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มของเราดูแข็งค่าแสดงว่า fund flow น่าจะมีทิศทางไหลเข้ามาในระยะสั้นๆแน่ๆนะคะ เนื่องจากว่าการรับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็น่าจะส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในภายในปี สองห้าหกศูนย์ เศรษฐกิจก็น่าจะมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยแนะนำหุ้นตัวใหญ่ๆไปเลย เป็นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ก็คือ KBank เอส ซี บี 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 แอล เค ที บี เนี่ย แล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างพวก ซี เค Unique Stec ไอ ที ดี นะคะ รวมถึงปูนใหญ่ เอส ซี ซี บี เอ็ม ทู จะช่วยกันเข้าผลักดันดัชนีขึ้นไปนะคะ ก็รับการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและคมนาคมในปี หกสิบ ที่มีแนวโน้มสดใสยิ่งขึ้น แล้วก็หุ้น True อาจจะได้รับผลดีนะคะ จากกรณีของโปเกมอนเข้าบุกเมืองไทยแล้วนะคะ
โปเกมอน
เพราะว่าเขาได้รับลิขสิทธิ์ในการขายโปเกมอน ไอ้พวกตุ๊กตาโปเกมอนหรือไอ้พวกของกิมมิคต่างๆนะคะ เพราะว่าอาจจะกลับมาฮิตกันอีกครั้งนะคะ หนูๆอาจจะอยากได้
การใช้ Data
การใช้ Data ก็จะมากขึ้นด้วยนะคะ
ก็ไม่ได้ดีเฉพาะ True นะ Advance ก็
ดีกันทั่วหน้า
ก็เล่นได้นะยิวสูงด้วยนะ Advance True True ยังติดลบแต่อาจจะได้ในแง่ของกิมมิคการการ
Advance ยิว ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ได้นะ
เอ่อ True ก็อาจจะได้กิมมิคในแง่การจัดเอาไปทำอีเวนต์ส่งเสริมการขายอะไร
อืม
ก็เป็นภาพรวมๆจบไหมครับ จบ
จบ
ไปที่ของคุณโน้ตมีหุ้นแนะนำตัวไหนบ้างครับ
ครับ ก็สำหรับตัว Fast Trade นะครับ ตัวแรกเนี่ยดูที่ตัว Calcom นะครับตัวนี้นะครับก็แท่งเทียนก็กระชากตัวผ่านตัว เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นมานะครับ พร้อมปริมาณการซื้อขายเนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับขณะที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับ เราก็มองโมเมนตัมตรงนี้ยังดีนะครับ แล้วก็ประเมินแนวต้านนะครับนะครับอยู่ที่ สาม บาทนะครับ ส่วนแนวรับวางไว้ที่ สองจุดแปดศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็มีจุด stop loss นะครับอยู่ที่ สองจุด เจ็ดสี่ บาทนะครับ ถัดมาคือตัว ซี พี เอฟ นะครับตัวนี้ก็แท่งเทียนก็ทำจังหวะยกตัวขึ้นนะครับ โดยได้หนุนจากปริมาณการซื้อขายแล้วก็สัญญาณบวกจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ระยะถัดไปเนี่ยเรามองเป้าหมายแนวต้านนะครับอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ แนวรับเนี่ยขยับขึ้นมาที่ ยี่สิบแปด บาท แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ สุดท้ายคือตัว ที พี บี ไอ นะครับตัวนี้ก็ราคานะครับก็ดีดตัวขึ้นจากบริเวณก้นหลุมเลยนะครับ ก็ดูมีแรงซื้อเข้ามาทยอยไหลเข้ามานะครับ รวมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่กำลังยกตัวด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็ประเมินเป้าหมายที่เราวัดตามฟิโบนัชชีนะครับ ก็อยู่ที่แถวๆ สิบเจ็ดถึงสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ส่วนแนวรับอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็มีจุด stop loss อยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัว SET ห้าสิบ Index Future นะครับสำหรับตัว future วันนี้เราภาพรวมๆนะครับ เรามองว่าก็ยังได้รับแรงบวกจากทั้งปัจจัยต่างประเทศก็คือตัวเลขที่ทางเศรษฐกิจของสหรัฐที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ส่วนปัจจัยในประเทศเนี่ยที่เป็นแรงบวกแรงบวกเข้ามาเนี่ยก็คือว่าผลของประชามติเมื่อวานนะครับ ก็น่าจะหนุนนะครับให้ตัววันนี้นะครับตัวดัชนีน่าจะปรับตัวได้อย่างมั่นคงต่อนะครับ ดังนั้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นนะครับสำหรับตัว เอส ห้าสิบ ยู หก นะครับเราก็มองว่าตลาดเนี่ยก็น่าจะได้แรงหนุนจากผลประชามติที่ผ่านไปเมื่อวานนะครับ ก็แนะนำในการซื้อเก็งกำไรในฝั่งสถานะรองนะครับโดยมีระยะทำกำไรแถวบริเวณ เก้าร้อยหกสิบหกถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดนะครับ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในระยะกลางนะครับสำหรับ นักลงทุนระยะกลางเนี่ยเราก็ยังแนะนำที่ถือสถานะรองนะครับใน เอส ห้าสิบ ยู หก ต่อนะครับ เพื่อลุ้น ดัชนีเนี่ยทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ พร้อมกับเราก็วางกรอบตัวแนวรับแนวต้านนะครับที่ระยะนะครับ เก้าร้อยสี่สิบถึงเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดครับ
ครับ ก็มาสรุปภาพรวมกันอีกทีนะครับ ก็ถ้าเป็นภาพรวมในส่วนของ roadmap ของการเมืองเนี่ย ผมทวนให้ฟังอีกทีก็คือว่า ทิศทางหลังจากนี้ก็เดือนกันยายนนะครับ ก็จะมีการนำร่างเนี่ยขึ้นทูลเกล้านะครับ หลังจากนั้นตุลาคมเนี่ยก็จะประกาศร่างประกาศใช้ร่างรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญนี้นะครับ ส่วนธันวาคมปีนี้ปลายปีก็จะมีการเริ่มทำ กฎหมายลูกประกอบการเลือกตั้งสี่ฉบับนะครับ แล้วก็ในช่วงต้นปีหน้าก็จะเป็นช่วงที่สภาเนี่ยจะพิจารณากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าเป็นไปตามรถแมพเนี่ยก็ประเมินกันว่าประมาณกันยาหรือตุลาคมปีหน้าน่าจะมีการ เลือกตั้งทั่วไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นรถแมพทางด้านการเมืองซึ่งทิศทางก็ ชัดเจนนะครับในส่วนของภาพรวมเนี่ยก็อย่างคุณมีนาบอกไปแล้วว่าผลบวกเนี่ยมันก็น่าจะกลับเข้ามาในความเชื่อมั่นมันน่าจะกลับเข้ามานะครับ แล้วก็หุ้นกลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์ก็อย่างกลุ่มแบงค์เนี่ยราคาเนี่ยผมว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ย เอส ซี บี K-Bank เนี่ยมันขึ้นไปเทรดสองเท่า book ได้ บี บี แอล ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้าง laggard เยอะ เค ที บี ก็น่าจะได้รับผลบวกจากทิศทางการลงทุนของภาครัฐซึ่งมันก็คงจะเดินหน้าต่อไปได้เลยนะครับความเชื่อมั่นในแง่ของสินเชื่อเนี่ยครึ่งปีแรกแทบจะไม่ขยับเลย เราน่าจะเห็นตัวเลขที่มันดีขึ้นนะครับแล้วก็กลุ่มรับเหมาก็เป็นกลุ่มที่น่าจะได้รับประโยชน์จาก การทิศทางของ การใช้นโยบาย ใช้จ่ายภาครัฐซึ่งจะเป็นตัวกระตุ้นหลักปีนี้อยู่แล้วนะครับในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าดูตัวเลขเนี่ย ในที่สัปดาห์หน้าเนี่ยตัวตัวเลขสำคัญก็จะเป็นวันจันทร์นะครับก็จะมีการรายงานในส่วนของ จี ดี พี จี ดี พี ไทยไตรมาสสองนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยถ้าฟังดูจากทิศทางการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีคลังท่านก็คาดว่าตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านะครับในส่วนของกรอบ จี ดี พี ไทยปีนี้ ถ้าทิศทางความมั่นใจมันกลับมาอย่างเงี้ยจากเดิมเนี่ยต้นปี ส่วนใหญ่ก็จะวางกรอบเป็นประมาณสัก สองจุดแปด สองจุดเก้า กรอบบนประมาณสัก สามจุดห้า ประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าทิศไทยทิศทางของ จี ดี พี บ้านเราลักษณะไตรมาสหนึ่งออกมา สามจุดสอง ไตรมาสสองออกมาจาก สามจุดสี่ เพราะฉะนั้นปีนี้ทั้งปีเนี่ยผมประเมินตัวเลขง่ายๆเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสที่มันจะชิด กรอบกรอบบนที่จะเป็นตัวเลข สามจุดห้า หรือมากกว่าเล็กน้อยเนี่ยผมว่ามันมีโอกาส ที่จะเห็นตัวเลขตรงนั้นซึ่งมันก็เป็นตัวเลขที่ก็ถือว่าค่อนข้างดีก็ฟื้นตัวต่อเนื่องจากปีก่อนนะครับงั้นภาพรวมๆเนี่ยถ้าดูจริงๆเนี่ยในในในถ้าถ้าดูในแง่ของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ย ถ้าจะมีจะมีปัจจัยลบเนี่ยก็คงจะเป็นปัจจัยลบจากต่างประเทศนะครับที่ที่จะเข้ามากระทบตลาดหุ้นไทยแล้วก็โฟต่างๆงั้นก็จะมีอยู่เรื่องเดียวก็คือว่าทิศทางอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐจะขึ้นหรือไม่จะขึ้นเมื่อไหร่นะครับถ้ายังไม่มีปัจจัยตัวนี้เข้ามาเนี่ยผมก็ประเมินว่าตลาดหุ้นไทยมันก็เป็นลักษณะ sideway up ไม่มีข่าวลบนะครับอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างตามตามจังหวะแล้วก็ข่าวประเด็นอื่นๆแต่ว่าถ้าทิศทางอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันยังไม่กลับ ไปทางสหรัฐเนี่ยผมยังมองว่าโฟมันก็ยังอยู่แถวเนี้ยหุ้นขึ้นมาแรงๆมันมีแรงขายได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ทิศทางเนี่ยผมยังมองดีนะครับแล้วถ้า re-rate พี อี ไทยเนี่ยขึ้นไปเทรดเท่าอินโดเนี่ยตัวเลขในแง่ดีสุดเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆเนี่ยเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยตัวเลขในแง่ของตัวเลขที่เป็นแนวต้านของตลาดในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเห็นตัวเลขประมาณสักหนึ่งห้าเจ็ดห้าก็อาจจะเป็นตัวตัวเลขตรงนั้นอยู่นะครับเพียงแต่ว่าในในระยะเดือนสองเดือนเนี่ยก็ยังไม่เห็นปัจจัยลบที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นตลาดการลงทุนในช่วงนี้ผมคิดว่ามันก็เป็น ถนนทางเรียบอะครับก็หาจังหวะ ขึ้นแรงๆอาจจะมีแรงขายแต่ว่าช่วงอ่อนตัวมาผมว่าซื้อได้นะครับก็เป็นทิศทางการลงทุนสำหรับวันนี้นะครับก็ติดตามได้ใหม่สำหรับ Apple Daily ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ